สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมา ผัด ข้าว นะครับ ข้าวผัดไข่ ใส่กุนเชียงใส่หมูนะครับตอนนี้เราผัดกระเทียมกับหมูก่อนนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศแล้วก็คะน้า แล้วก็กุนเชียงนะครับ ที่เรา ล้างแล้ว ครับเราก็ใส่ทีเดียวเลยครับไม่ต้องล่ำไร เดี๋ยวเราก็มาใส่ข้าว ต่อ ก็เติมเลยนะครับชอบรสชาติไหนก็เติมมาเลย นะครับ เราก็มา ใส่ข้าวกันเลยนะครับ เดี๋ยว ไข่ใส่สุดท้ายนะครับเนาะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราใส่ข้าวแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาคนกัน ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ข้าวผัด ไข่นะครับ ก็ลองไปทำกินกันดูนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งในช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธด้วยนะครับ ข้าวผัดไข่ใส่หมู ใส่กุนเชียงด้วยนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ